สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจสุขุทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงบักแฟงใส่ไก่เลยพี่น้อง แกงบักแฟงใส่ไก่ก็สิมีไก่ มีแฟง แล้วมีผักอีตู่ ใบบักกูดเด้อพี่น้อง แล้วก็มีพริกแกง พริกแกงตำเอง นี่ตำเอง นี่พริกแกงอีหยัง มีเครื่องหยัง มีตะไคร้ ใบบักกูด พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ตำใส่ให้มันเข้ากัน หอมพี่น้อง หอม หอมกว่าซื้อตลาด มีเครื่องปรุง น้ำปลา ปลาแดก ปลาร้า ผงชูรส เกลือ มีหม้อใบหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยจ้า เอาพริกแกงใส่ เอาพริกแกงใส่เร็วๆ เลย ใส่หมดนั่นแหละ มีตัวช่วยมาช่วยนะคะวันนี้ ก็ใส่น้ำลงไป โอ้ ควันหวบๆ เลย ใส่น้ำลงไปแล้วก็ตามด้วยไก่
เอามา
โอ้ย ตัวช่วยมาช่วยอีกแล้ว เอาไก่ลงไปเร็วๆ หม้อมันร้อน เทใส่เบาๆ ไก่ใส่ให้หมด เนี่ย อย่างนี้แหละ เอามือจับใส่ลงไปเลย มือล้างแล้วแหละ ไม่เป็นไรหรอก มือสะอาด
คลิปนี้สอนลูกทำกับข้าว
อ๋อ ร้อน นั่งใกล้เตาเกิน ต้องขออนุญาตขยับนะคะ ใส่เลย เอาไก่ใส่ให้หมด ไก่ใส่หมดแล้วก็คน ดูก่อน โอ้ ไหน
เดี๋ยวมาคน
คน เริ่มต้นด้วยดี คนดีๆ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวดูก่อน คนให้มันเครื่องแกงให้มันเข้ากับไก่ เดี๋ยวก็รอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอไก่สุกจักหน่อยหนึ่ง ไก่สุกจักหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวสิเอาบักแฟงลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้เอาละ
อะไรวะ
เสียงแมว ที่น้ำเดือดนะคะ ก็เดี๋ยวจะปรุงเครื่องปรุงนะคะทุกคน ก็ อุ้ย ร้อนมากเลยค่ะ ตามด้วยปลาร้านะคะทุกคน ปลาร้าขวด
เอามา เอามา เอามา
หนึ่งช้อนโต๊ะ สักครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้
เอามา เอามา
พอแล้ว พอแล้ว มันจะเค็มเกิน คือตอนนี้ร้อนมาก ตามด้วยน้ำปลา โอ้ ไฟมันแรงค่ะทุกคน ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็เราก็ใส่เลยนะคะ กะเอา อ่ะ ใส่เลยลูก โอ้ย อ๋อ น้ำปลานะคะ นี่แหละ ง่ายนะทุกคน ตามด้วยผงชูรสนะคะ ผงชูรส ผงนัว
ทำเอง
อย่าใส่เยอะนะ ใส่แค่พอกะๆ เอา ใส่เลย โอ้ย เร็วๆ เร็วๆ ร้อน เร็วๆ จะได้ปิดฝา ยกลง ตามด้วยผงนัวสักหน่อย ปึ๊บ อ่ะ ไป พอ เดี๋ยวขอน้ำตาลสักนิดนึงนะคะ เราชอบใส่น้ำตาล
เอง
เอานิดเดียว
โอเค โอเค
เอาบ้านนี้แกงแฟงใส่น้ำตาลด้วยอันนิดนึงนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะคะโอ้ร้อนเร็ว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 
ไงไง
ใส่เลยลูกรออะไร พอค่ะ เออต้องให้ไวๆเสร็จแล้ว คนนะคะ เราก็จะมาชิมกันว่า แซ่บปอนะคะ ทุกคนว่ามันรสชาติเป็นไง ขาดหรืออะไร เป็นการทำกับข้าวที่แสน สู้ชีวิตมาก คือทั้งร้อน ทั้งร้อน นี่จ้ะแล้วเราจะพี่น้องแกงแฟงใส่ไก่ของเฮาจ้ะพร้อมตักเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆจ้า